ซึ่งครั้งนี้เราก็มาด้วยความหวังที่เต็มเปี่ยมเลยค่ะว่ากอรมนเนี่ยก็จะรับฟังความคิดเห็นของพวกเราบ้างนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มาแค่คำพูดเฉยๆที่เอามาบอกกล่าวกับเขานะคะเรามีเอกสารเรามีข้อมูลและหลักฐานต่างๆมากมายนะคะที่รวบรวมมาเพื่อที่จะมายืนยันกับกอรมนค่ะว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำไปอ่ะมันคือเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นกับประเทศของเราจริงๆนะคะ และเมื่อกี้นี้หรือว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเราจะเรามักจะได้ยินกันอยู่เสมอๆนะคะว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีใช่ไหมคะเมื่อกี้เราก็ได้ยินนายทหารท่านหนึ่งพูดว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีค่ะแต่ท่านว่าจริงไหมคะที่ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีค่ะวันนี้ค่ะเราได้นำคัมภีร์อัลกุรอานของเขานะคะที่เขามีสอนกันจริงๆเอามาให้ที่กอรมนได้ศึกษานะคะซึ่ง คัมภีร์ของเขาอะค่ะ มันมีคำสอนอยู่มากมายเลยนะคะแล้วอะไรที่มันแฝงอยู่ในคัมภีร์นั้นนะคะเราจะได้เรียนรู้กันค่ะว่าเขาสอนไว้จริงไหมที่ว่าคำพูดที่ว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีค่ะแล้วเราชอบเอามาใช้พูดกันอยู่ตลอดจนติดปากเลยว่าถ้าเป็นศาสนาแล้วเนี่ยจะต้องสอนให้คนเป็นคนดีนะคะมันจริงไหมมันมีศาสนาไหนไหมที่เขาไม่ได้สอนให้คนเป็นคนดีแล้วอ้างอ้างตัวเองว่าเป็นศาสนาให้ให้ประชาชนให้คนนับถือมีไหมเอาศาสนาของตัวเองมาเป็นที่ปกครองอะค่ะเอามาใช้ในการปกครองประเทศนะคะเอาศาสนาของตัวเองเอามาทำธุรกิจก็ได้อย่างนี้มันมีใช่ไหมคะ ลองลองลองศึกษาดูกันหรือยังก่อนที่เราจะมาพูดคำพูดนี้นะคะเขาใช้ศาสนาทำให้พวกเราแตกแยกกันหรือเปล่านะคะทุกวันนี้ ในเรื่องของพุทธศาสนาของเราเห็นไหมคะ ตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเรื่อยมาเลยเราจะเห็นว่าประเทศของเราเนี่ยไม่มีความมั่นคงเลยโดยเฉพาะในเรื่องของพระพุทธศาสนาซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองพุทธศาสนาของเราเจริญรุ่งเรืองใช่ไหมคะพระมหากษัตริย์ของเราแต่ละพระองค์ที่ผ่านมาล้วนแล้วแต่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาอยู่มาคู่กับพุทธศาสนาใช่ไหมคะแต่เพราะเหตุใดคะ หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยมาจนถึงทุกวันเนี่ย ท่านคิดว่าศาสนาของเราเจริญขึ้นหรือเสื่อมลงคะมันเป็นเพราะสาเหตุใดคะ ท่านรู้ไหมคะเบื้องหลังของการปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยมันมีคนที่ไปร่วมมือกับ คนที่คิดที่เรียกว่าคณะราษฎรนะคะซึ่งเขาไม่ใช่คนไทยเขาไม่ใช่คนพุทธแต่เขาเป็นมุสลิมค่ะแล้วอาวุธสำคัญที่เขาใช้ในการยึดอำนาจในครั้งนั้นก็คือปืนนะคะเขาเอาปืนขึ้นมาแล้วก็เอามา ใช้กับพระราชวงศ์เพื่อที่จะบังคับพระเจ้าอยู่หัวให้ต้องยอมเสียสละอำนาจนะคะ อันนี้คือความเจ็บช้ำน้ำใจของสถาบันกษัตริย์ของเรานะคะ แล้วตั้งแต่นั้นมาอำนาจของเราก็ตกไปอยู่ในมือของนักการเมืองแล้วนักการเมืองก็แข่งแย่งช่วงชิงกันรัฐบาลของเราไม่มีความมั่นคงเลยค่ะมีแต่การแข่งแย่งอำนาจกันแข่งแย่งกันเป็นใหญ่แข่งแย่งกันก่อโกยผลประโยชน์และประชาชนได้อะไรคะตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมา ทำอะไรก็อ้างแต่ประชาชนทำอะไรก็อ้างแต่ประชาธิปไตยแต่ประชาชนไม่เคยอยู่ดีกินดีประชาชนไม่เคยมีความสงบสุขเลยตั้งแต่ดิฉันเป็นเด็กๆเรียนหนังสือนะคะที่โรงเรียนคุณครูก็สอนคุณครูก็บอกว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศด้อยพัฒนาที่กำลังจะเข้าสู่ประเทศที่พัฒนาประเทศเราเป็นประเทศกำลังพัฒนาตั้งแต่สมัยที่ดิฉันเป็นเด็กๆเรียนหนังสือค่ะจนมาทุกวันนี้ดิฉันอายุจนห้าสิบกว่าแล้วเนี่ยประเทศเรายังเป็นเป็นประเทศกำลังพัฒนายังไม่ลอกเลยอ่ะมันกี่ปีมาแล้วคะจะพัฒนากันไปถึงไหนคะประเทศอื่นเพื่อนบ้านเราอ่ะเขาไปกันถึงไหนถึงไหนแล้วคะแต่ประเทศเราทำไมไปไม่ถึงไหนเลยกำลังพัฒนายังไงก็กำลังพัฒนาอย่างนั้นแทนที่จะกำลังพัฒนากลายไปสู่ประเทศที่ด้อยพัฒนาเสียด้วยซ้ำดูการศึกษาของประเทศเพื่อนบ้านสิคะเขาไปกันถึงไหนไหนแล้วคะแต่การศึกษาของเด็กไทยเป็นยังไงบ้างคะทำไมเด็กไทยถึงได้ เอาแต่เทคโนโลยีเอาแต่โทรศัพท์ การศึกษาของของไทยเราเนี่ยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาตลอดเลยแต่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเพื่ออะไรคะเพื่อให้เด็กเราตามไม่ทันเหรอคะเพื่อให้เด็กเราโง่ขึ้นหรือไงทำไมล่ะคะประเทศชาติเราไม่ได้พัฒนาไม่ได้เจริญดีขึ้นเลยชีวิตความเป็นอยู่เป็นอยู่ของประชาชนไม่ได้ดีขึ้นเลยอ่ะอันนี้เป็นเพราะอะไรคะ คนที่ดีก็ดีคนที่รวยก็รวยรวยอยู่กลุ่มเดียวนะคะมีแต่พวกนักการเมืองมีแต่พวกนักวิชาการนะคะ แล้วประชาชนมีแต่ลำบากลงไปลำบากลงไปเรื่อยๆพุทธศาสนาของเราก็เสื่อมไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ เรามีสำนักพุทธเรามีพรบสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า ออกมาทำไมคะ เพื่อที่จะมาคุมสงฆ์ใช่ไหมคะ พระสงฆ์ไม่ได้มีความเป็นตัวของตัวเองต้องถูกควบคุมในขณะที่ มุสลิมอิสลามเขามีพรบหลายๆฉบับของเขาพรบแต่ละฉบับที่เขาเอามาใช้แล้วก็เอามาบังคับเป็นกฎหมายเอามาใช้กับประเทศของเรานะคะ